สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สวัสดีครับพบกับรายการ A Cast Game วันนี้ผมไม่มีเน็ตเล่น เอาละผมจะมา Cast เกม เกมอะไรนะ หลายคนก็คงรู้แล้วครับ นะ ว่าตอนเนี้ยผมไม่มีเน็ต ผมไม่มีเน็ตครับ ผมไม่มีเน็ตแล้วผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดี ผมก็เลยเอาเกมนี้เลย เกมเนี่ยตอนนี้ผมไม่มีเน็ตจริงๆเนี่ยดูตรงเนี้ยเนี่ยนี่ไง ผมไม่มีเกมใช่ไหมครับ นี่ผมก็เลยจะมาลอง cast เกมไดโนเสาร์เนี่ย เห็นไหมไดโนเสาร์เนี่ยไอ้วงกลมเนี่ย ไดโนเสาร์เนี่ยครับ เนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยครับ โอเคแล้วเราลองมา cast เกมกันเลย เริ่ม คือการที่จะเล่นเกมนี้นะครับผมเราก็ต้องกด space bar นะครับ และคนไม่รู้ว่า space bar คืออะไรครับ ก็คือไอตัวยาวๆไอตัวยาวๆที่อยู่ข้างล่างครับ และตรง โอ้ย ตาย ห้ามชนสิ่งกีดขวางครับเนี่ย ห้ามชนเนี่ย ครับผม แล้วเนี่ยเกมเนี้ยมันก็พอเวลาเราไม่มีเน็ตมันก็จะเล่นได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีเน็ตเราเป็นเน็ตเราก็เล่นได้นะครับ space bar เรากลับมาเข้าเรื่อง space bar กันต่อครับ space bar เนี่ย มันเป็นตัวยาวๆอยู่ข้างล่างครับ เนี่ย และตรงนี้ก็เป็นตัวสกอร์ ตัวคะแนนว่าเราวิ่งได้เท่าไหร่ นี่คือตัวกำหนด อึบชะ อาจจะ lag ไปนิดนึงนะครับ อึบชะ ยะ ยะ โอเค พอเวลามันครบ100มันก็จะดังตืดๆนะครับผม จ้า นี่เราจะไปไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ไม่รู้แต่ไอคนที่ขับนี่มันเล่นโคตรกากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอเค โอเค สวยครับ อย่างสวยเลย ใครเหรอ อ่ะ ครับ เดี๋ยวผมจะเล่น มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเคยทำได้ถึง600ที่ผมไม่ได้โม้ จริงๆ600แล้วมันจะมืด คือมันไปตอนกลางคืนนะครับ นี่คือตอนเช้าใช่ไหม ต่อไปนี่ก็ไปตอนกลางคืน โอเค ยะ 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 โอเค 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 เย่ นี่คือรายการ A-Cast Game EP ที่ 3 แล้ว หลังจาก EP ที่ 2 ที่ผมไปเล่น IVR เกือบตาย อาจจะขัดข้องทางเทคนิคครับ จริงๆ น่า 400 แล้ว 400 แล้ว โอเค จบ โอ้ย จบครับ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เราแค่กดปุ่ม space bar ไปเรื่อยๆนะครับ แค่ขออย่าให้กด เกมนี้รู้สึกเขาทำมาเพื่อที่แบบว่าพอเราเน็ตเราไม่มีเราก็จะสามารถ เล่นเกมนี้ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆครับ มันก็หนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่คอเกม สำหรับคนที่แบบว่าเบื่อๆเซ็งๆอะไรพวกนี้ครับเน็ตหลุดอะไรพวกนี้ครับมาเล่นเกมนี้ได้ แต่ผมก็คิดว่าเกมนี้มันจะทำให้เราเซ็งไปมากกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่รู้จะ cast อะไรเนี่ยมา cast นี่แล้วกัน <laughs> พอดีคอมมัน รุ่นคอมผมมันกาก ครับพูดจริงๆเลย
เออ ใช่ค่ะ
อ๋อจบ เกมไดโนเสาร์นี้ก็เล่นไม่ยากนะครับผม เอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็ A-Cat Game ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วครับไม่แคสอะไรมากเท่านี้แหละ ก็มาเล่นให้ดูเท่านั้นแหละผมเซ็งๆไม่มีเน็ต <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยครับก็แค่เข้าไปที่ Google Chrome ครับเนี่ย Google Chrome เนี่ย Google Chrome ที่มีสัญลักษณ์พันนี้ครับเนี่ยพันเนี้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 ยครับ อันนี้เราจะเข้าไปเว็บไหนก็ได้มันก็ขึ้นในนี้ให้เพย์ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมันขึ้นอีกแบบหนึ่งแล้วก็กด reset ครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ A-Cat Game EP ที่ 3 ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ มาว่ะมาว่ะเย้300แล้ว ไม่แพ้ไม่แพ้ อย่าไปโหดกับมัน
เราเนี่ย
จบ บ๊ายบาย